นะฮะของค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะแต่ละคนนะฮะจากแต่ละทีมนั้นนะครับ ค่ายหนังในเมืองไทยเรานี่เท่าที่นั่งนับดูนี่ก็เยอะมากนะฮะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับวงการภาพยนตร์ในประเทศไทยค่ะ
ครับและตอนนี้นะฮะที่กำลังทยอยเดินมาเนี่ยนะฮะอันนี้รู้สึกเห็นแวบๆจะเป็นจากฟิล์มสามสิบเก้านะฮะ นี่นะฮะมากันหลากหลายเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวคงค่อยๆทยอยกันไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าพรมแดงเรายาวมาก ไปนู่นเลยฮะ ฟิล์มสามสิบเก้านะฮะก็ รักหมดแก้ว
ความลับนางมารร้ายด้วยนะคะ
นะฮะรักหมดแก้วนี่ก็โอ้โหสนุกสนานเลย พี่ชาเข้าชิงด้วย ดีครับดีครับ อ่า
ทุกคนเดินมาแล้วก็ไหว้เราสองคนหมดเลยนะคะพี่เป้
นี่เขาเห็นเราเป็นสัญลักษณ์ของนี่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะต้องทำความเคารพก่อน
ครับผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการนะ แต่พี่ใหญ่เองวันนี้พี่เป้ก็ทำงานโดยที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะฮะตาพี่เป้จะเหล่ไปหมดนะฮะ
ให้ดูไงว่าว่าแหวน น้องเข้าใจผิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของพรมแดง
เออนะฮะ การจราจรการจราจรติดขัดเล็กน้อยใจเย็นๆกันแล้วกันนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นพรมแดงนะคะก็จะต้องมีการหยุดถ่ายภาพเป็นระยะระยะนะคะเพื่อที่จะได้ให้ทุกท่านได้เห็นนักแสดงแต่ละท่านนะคะที่มาร่วมงานของเราในวันนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดได้เห็นแฟชั่นของแต่ละคนที่แต่งตัวมาในวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่นะครับก็แต่ละคนก็จัดเต็มจริงๆนะฮะวันนี้ สวยงามอลังการหล่อ